ดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านยามบ่ายวันนี้พามาชมนะครับนี่ฮะ Toyota นะครับเป็น Toyota Fortuner นะฮะโฉมแรกเลยนะครับอัปเกรดหลอดไฟหน้าสูงต่ำและหลอดสปอตไลท์นะครับเป็น LC1 นะครับสูงต่ำเป็น LC1 นะครับส่วนสปอตไลท์เป็นแบร์นะครับตัวนี้รับประกันนะครับสว่างขึ้น 8 เท่านะตัวนั้นสว่างขึ้น 2 เท่าฮะมาชมฮะลำแสงที่ได้เป็น 6,000 Kelvin Color เป็นแสงสีขาวนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์เบโดยเปิดไฟหน้าให้นิดนึงครับไฟสูงนะไฟต่ำเปิดแล้วนะฮะสูงและต่ำนะครับ 6,000K เป็นแสงสีขาวนะฮะดูสปอตไลท์ด้านล่างนิดนะฮะสปอตไลท์ด้านล่างก็เป็นแสงสีขาวนะครับสวยๆแบบนี้สว่างขึ้น 8 เท่านะฮะ นี่ครับสวยแบบนี้เลยนะฮะ ปิดนะฮะปิดนะปิดทีละชุดเลยฮะนี่ฮะ ขัดโคมไฟหน้าให้ด้วยนะฮะตัวนี้ฮะ สวยๆจบงานฮะตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะครับ24 เดือนเม็ดชิป 4 มิลนะครับสว่างขึ้น 8 เท่าตัวนี้สว่างขึ้น 2 เท่านะครับพัดลมระบายความร้อน เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้สว่างจริงครับกล้ารับประกันนะครับเราใช้เครื่องตั้งเลยนะครับ ลองเปิดอีกทีฮะช่างสูงต่ำเลยครับปอดไลท์ด้วยครับเดี๋ยวมาหันหน้าเข้ากำแพงกันหน่อยดูแสงฮะแสงสีขาวสวยแบบนี้ฮะปิดไฟสูงฮะ ปิดไฟสูงจะเห็นแต่ไฟต่ำนะครับเป็นเส้นแบบนี้เลยโอเคครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากอัปเกรดนะครับไฟหน้าให้มีความสว่างเป็น LED แบบนี้นะฮะ inbox สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ